โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ บรรยากาศดี มี Wi-Fi มองไปทางไหนก็มีแต่ Wi-Fi ฉะนั้นการเรียนการสอนของครูจะมานั่งพูดกับกระดานเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว หรือให้ผู้เรียนออกมาพูดมันก็ดูน่าเบื่อ กับผมจึง คิดวิธีที่จะให้ผู้เรียนมีความสนใจในการเรียนรู้มากขึ้น โดยใช้แอปพลิเคชัน 4 ชนิด นะครับ แบ่งออกเป็นแบบนี้ครับผม ขั้นนำครับ ผมเลือกใช้ Kahoot ครับ Kahoot เป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตในการถามตอบปัญหานะครับ ถามตอบให้ผู้เรียนตอบอย่างง่ายๆครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันตัวอย่างครับ คำถามนะครับที่ครูตั้งนะครับ คือส่วนมากต้องเป็นคำถามแบบง่ายๆ แบบก่อนเรียนนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเร้าความสนใจกระตือรือร้นอยากที่จะเรียนครับ มีความรู้สึกว่าได้ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ที่นอกเหนือจากการเล่นเกมหรือการแชทหรือการโทรอย่างอื่นมากขึ้น ต่อมาครับอย่างที่ 2 ผมนำสู่ขั้นสอนครับ ผมเลือกใช้แอปพลิเคชัน HP Aurasma หรือ HP Reveal นะครับ ในขั้นนี้นะครับผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองเลยครับ เพียงแค่มีโทรศัพท์กับแอปพลิเคชันครับ ส่องไปที่หนังสือหรือสื่อของเราครับ การทำงานของ Aurasma นะครับเปรียบเสมือนกับ AI ครับ คือการส่องเข้าไป และก็จะปรากฏวิดีโอนะครับที่ครูได้ add ไว้ ซึ่งในที่นี้ผมก็ได้ทำคำอธิบายไว้เกี่ยวกับในแต่ละหน้าครับ ทั้งเป็นคำศัพท์รูปแบบฉันทลักษณ์ครับ เมื่อนักเรียนเปิดมานะครับ ในหน้าที่มีคำลักษณะคำประพันธ์นะครับ ก็จะขึ้นปรากฏเป็นคลิปวิดีโอที่ผมได้ใส่ไว้ ก็จะมีการอธิบายคำศัพท์ครับ ฉันทลักษณ์ต่างๆ เรียกได้ว่าผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับ ทุกที่ทุกเวลาและเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ และยังสามารถย้อนกลับมาทบทวนได้อีกนะครับ ต่อมาครับ ถ้ากรณีผู้เรียนขาดเรียนล่ะครับ แบบไม่สามารถมาเรียนได้ ลาป่วยนะครับ ลาไปรดอครับ แน่นอนต้องมีอยู่แล้วนะครับ หรืออยากทบทวน อยากย้อนกลับมาทบทวนเนื้อหา เราจะทำยังไงดีล่ะ นะครับ ซึ่ง ผมก็จะนำเสนออีกแอปพลิเคชันที่ 3 นะครับ YouTube ครับ YouTube ทุกคนรู้จักดีครับ YouTube เป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ครูสามารถ ผลิตสื่อเป็นแบบสื่อมีเดียนะครับ แล้วก็อัพไปในช่องของตัวเองไว้นะครับ อันนี้ผมก็จะทำช่องตัวเองไว้ ชื่อว่าช่องมาฟังวรรณคดีกันเถอะนะครับ ผมก็อธิบายสำหรับเรื่องย่อนะครับ อันนี้เรื่องย่อสามัคคีเภทคำฉันท์เล่าเรื่องย่อไว้นะครับ ผู้เรียนก็สามารถเข้าไปเรียนดูได้ย้อนหลังได้นะครับ มีให้คอมเมนต์นะครับ เพื่อเราได้ดูผลตอบรับของผู้เรียนได้นะครับ เข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหน หรือควรปรับปรุงตรงไหน และนอกเหนือจากผู้เรียนของเราแล้ว ก็ยังเป็นการเผยแพร่ให้ผู้เรียนอื่นๆได้รับชมได้ด้วยนะครับ หรือคนอื่นๆที่สนใจนะครับ นอกเหนือจากเรื่องย่อนะครับ การถอดคำประพันธ์ก็มีครับ เรียนสามารถเลือกดูได้ย้อนไปมาได้นะครับ การกดข้ามกดดูได้ และข้อดีของ YouTube อย่างหนึ่งนะครับ เมื่อทุกครั้งที่เราเข้าไปนะครับ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆหรือใกล้เคียงนั้นๆก็จะปรากฏมาให้เราได้ศึกษาต่อกันด้วยนะครับ ต่อมาขั้นสรุปครับ ผมเลือกใช้แอปพลิเคชันชื่อว่า Plickers ครับ Plickers เป็นการถามตอบปัญหาเหมือนกันครับ ถามตอบเหมือนกันแต่ว่าต่างกับ Kahoot ตรงที่ Plickers จะใช้แค่ QR code อันเดียวครับ ที่ผู้เรียนจะต้องใช้และครูผู้สอนใช้ โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปนะครับกับโทรศัพท์ของเราครับ วิธีการใช้ง่ายๆครับผู้เรียนก็ใช้ QR code ในการหมุนครับตอบคำถามนะครับครูก็จะเป็นคน add คำตอบเข้าไปนี่คือตัวอย่างในมุมมองของครูครับ นักเรียนก็จะตอบนะครับโดยการยก QR code ขึ้นสีแดงคือตอบผิดครับขึ้นสีเขียวคือตอบถูกครับ เหมาะสำหรับใช้ในขั้นสรุปเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูสามารถหยุดอธิบายได้ด้วยนะครับซึ่งมันต่างจาก Kahoot เนี่ยจะต้องดำเนินกิจกรรมไปเรื่อยๆเพื่อเร้าความสนใจของผู้เรียนแต่นี้จะเป็นการทบทวนนะครับสามารถใช้ข้อสอบได้หลายๆชุดเลยนะครับเรียกได้ว่าผู้เรียนได้ทำแบบฝึกหัดในคราวเดียวกัน ในตอนนี้นะครับก็ ผู้เรียนก็จะมีความกระตือรือร้นตรงที่ว่าเขารู้สึกว่าเข้ามาทุกครั้งเนี่ยนะครับครูจะมีอะไรที่แปลกใหม่อยู่เสมอนะครับมีแอปพลิเคชันต่างๆที่ไม่เคยซ้ำกันเอาความสนใจผู้เรียนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในส่วนตรงนี้ ผลที่เกิดขึ้นนะครับก็ปรากฏว่า นะครับผมได้จัดทำแบบสอบถามนะครับก็ปรากฏว่าผู้เรียนเนี่ยมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับและก็มีข้อเสนอแนะคือ อยากให้จัดการเรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่ามัน ตื่นเต้นและเขาก็มีความเข้าใจด้วยนะครับในขณะเดียวกันนะครับอันนี้คือการวัดประเมินผลส่วนมากก็จะอยู่ในมากที่สุดเกือบทุกด้านครับเป็นแบบทดสอบที่ผมทำขึ้นมาเพื่อทดสอบนะครับสำหรับการเรียนการสอนของผมในครั้งนี้ที่ใช้แอปพลิเคชันทั้ง4อย่างนะครับอันนี้คือผลจากการรายงานนะครับจากการที่ทำรายงาน ขอบคุณมากครับผม ที่ติดตามรับชมกันถึงจุดๆนี้สวัสดีครับ